พี่น้องคะแต่ละมือแต่ละเว้นบ่เว้าถึงบ่ได้ดอกค่ะสำหรับสาวน้อยร้อยลีลาสาวน้อยร้อยชุดของเรานั่นก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำคลิป ต่างๆของน้องอ๊ะอายนะคะมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิง คลิปแรกค่ะพี่น้องมาชมลีลาการหวีผมของมาดามอ๊ะอาย โอ้ยพี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ต้องมีแนวให้เห็นต้องสร้างวีรกรรมนั่นก็คืออ๊ะอายสกุณาพรอันดับแรกพี่น้อง มาเบิงค่ะ มาเบิงมาชมลีลาการหวีผมของมาดามอ๊ะอายค่ะพี่น้อง มาเบิงกันเลยค่ะ น่ารักน่ารักพี่น้องมึงเห็นเป็น นี่ฟอนงามงาม สิแล้วบ่พี่น้องว่าหวีผมมื้อนี้ จักสิหาหยังให้พี่น้องเบิ่งไหมค่ะ เบิ่งเฮ็ด หวีผมเด้พี่น้องแต่ว่าหั่นหลายลีลาคัก พี่น้องเดี๋ยวนี่คือลีลาการหวีผมของมาดามอ๊ะอายค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายสิหาคลิปต่างๆพี่น้องซึ่งหลายสร้างวีรกรรมได้หลายค่ะสำหรับมาดามของเฮา เดี๋ยวเด้อพี่น้องยายสิพามาเบิง จะพามาดูความน่ารักของอ๊ะอาย แต่ละมือแต่ละเว้นเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยายสิบ่นี่ยายสิเห็นเอาภาพน่ารักน่ารักมาให้เบิ่ง ฉากเพิ่นกับย่าเพิ่นค่ะ ความฮักความเมตตาของ ย่านุเพิ่นค่ะ ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักดอกเนี่ย คุณพ่อเพิ่น ทองเด้อพี่น้อง
อะไรล่ะหนู
<laughs> นี่คือความน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรกับญานุ นะคะจักว่าสิหาภาพใดมาให้เบิ่งเนี่ยล่ะพี่น้อง นะฮักแข้ง สำหรับ เบิ่งฉากนี้สิแม่นเพิ่นเฮ็ดหยังกับพ่อเพิ่นบัดนี้ น่าฮักเด้พี่น้องเห็นแล้วอดบ่ได้แหมพี่น้องที่สิให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็น ภาพนี้ ดูแลพ่อเพิ่น
ค่ากว่าคนในฝัน นั้นคือคน
อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นค่ะยายสิทธิ์ก็นำภาพ ปะติดปะต่อนะคะ เป็นฉากเป็นตอนมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่เพิ่นได้
บ่ได้ร้านก่อนไปใจแต่ขี่มอไซค์ออกปากอยู่นี่มันเมื่อยมันหน่อยเมื่อกันแตกตาย
อันนี้คืออยู่กับ มามี่เพิ่น มึงเพิ่นเฮ็ดกับมามี่ตู่เพิ่น
เปิดตู้กับเปิดบ่ได้แทนที่เสียกุญแจไปให้ร้านนึกว่าสิไปเข้าเดียวแทนที่ไปแค่2 ชั่วโมงถ้าไปเส้นทัน อันนี้ไป8 ชั่วโมง
ซื้อกินสะอาดไม่อีลาใส่น้ำอันนั้นเนี่ยสาผมสบู่
มามี่เพิ่นก็รักฮักหลานเด้พี่น้อง
พิชแมน
แต่หนูร้อนหนูร้อนมากๆหนูนั่งรอเป็นชั่วโมงหนูนั่งรอตั้งนานมามีบอกว่า
หงุดหงิด
เป็นอะไรนะ
ใกล้จะถึงหนองหานแล้ว
ชั่วโมง
เว้าซ้อสร้างบ่ได้คือกันกับพ่อนกเพิ่นค่ะชั่วโมง
พ่อจ๋าก็มี
แต่หนูเข้าไม่ได้เพราะพ่อจ๋าเอากุญแจไปแต่มามีแทน
เดี๋ยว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  พ่อจ๋ากับกุญแจไปมามี่กับกุญแจไปเป็นยังคือต้องเจ้าตัวมามี่ก็มาเจ้าให้พ่อจ๋า
ไม่ใช่ เพราะว่าหนูมาอยู่ห้องมามีหนูมาอยู่นี่หนูมานอนนี่ไงมามีก็แทนรู้อยู่ว่าหลานจะเข้าห้องหลานเลิกเรียนมาหลานได้ไปนั่งเฝ้าประตูเป็นชั่วโมงรอแล้วรออีกไม่เห็นจะมาหนูก็เลยเล่นไปเล่นโน่นไปเล่นโน่น
สรุปผิดเหรอคะ
ผิด
ขอโทษค่ะขอโทษได้ไหม
<laughs> พี่น้องว่าน่าฮักบ่เอา พี่น้องฉากนี้คือเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นเข้าบ้านเข้าห้องบ่ได้พ่อเพิ่นเอากุญแจไปเพิ่นก็เลยมาอาละวาดใส่มามีตู่นะคะ ฉากใดก็น่ารักยายสิทธิ์ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำ
เลยลูกหนูอย่าร้อนนะคะ
ฉากนี้เพิ่นได้ของขวัญจากแฟนคลับ FC น้ำตาไหลพี่น้องพ่อเพิ่นก็เช็ดน้ำตา ผู้ใดก็ฮักพี่น้อง
หนูเก่งมากเลยลูกหนูอย่าร้อนนะคะ สู้ๆค่ะรักนะ
นี่แฟนคลับ FC คนที่ฮักคนที่แพงฮักอีหลีเด้อพี่น้องสำหรับน้องอ๊ะอายผู้ใดเห็นผู้ใดก็ฮักค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็ได้นำ คลิปน่ารักน่ารักนะคะ ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาให้พี่น้องได้เบิ่งเล็กๆน้อยๆพอเป็นยาใจสำหรับคนที่ชื่นชอบ สำหรับคนที่บ่ชื่นชอบก็บ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่าที่เฮานำเสนออยู่นี่เพราะว่าเฮาฮัก ค่ะเฮาฮักอีหลี แล้วล่าสุดพี่น้อง พอบีบอดของเฮาจัดให้หลานให้ลูกสาวอีกแล้วค่ะสำหรับบ้านฮักน้องอ๊ะอายตากลมนะคะ มื้อวานยายสิทธิ์ก็ให้เห็นไปแล้วว่า ตัดชุดเดี๋ยวๆๆเบิ่งอีกชุดหนึ่ง มื้อวานเป็นชุดยาวๆที่เข้ากับพ่อจ๋าเพิ่นนะคะ แล้วมื้อนี้มันเพิ่นจัดให้อีกหนึ่งชุดเต็มๆ สำหรับ ใส่ล่ะ สวยสวย นี่ชุดใหม่ ชุดใหม่พ่อบีบอสจัดให้น้องอ๊ะอายพี่น้อง อยากเห็นน้องใส่ชุดนี้บ่ นี่มาใหม่เด้อค่ะนี่ ใหม่มื้อนี้เลยเด้อค่ะ ของมื้อวานก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ของมื้อวาน อุ้ย เว้าหลังซะสวยเลย นี่มื้อวานชุดนี้ นี่ชุดนี้ของ อ๋อ คือเหลี่ยมแต่พี่น้อง นี่มื้อวานเป็นชุดสีขาวนี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นชุดสีน้ำเงินทรง ถ้าเบิ่งค่ะ นี่คือคนที่ฮักจริงๆ คนที่รักน้องอ๊ะอาย เมตตาน้องอ๊ะอาย คอยซัพพอร์ต คอยให้กำลังใจ บ่ว่าน้องแค่คิดว่าอยากได้หยัง บ้านฮักน้องอ๊ะอายตากลมจัดให้เลยค่ะ พ่อบีบอสกับแม่นุ่นนะคะ แล้วก็คนในบ้านฮักของอ๊ะอาย เต็มใจแล้วก็พร้อมใจกันจัดให้น้องค่ะ นี่คือพลังรักอันบ่หวังหยังตอบแทนเลย รักคือรัก รักจากใจ บ่ว่าน้องอ๊ะอายสิไปทำการแสดงอยู่ไส หรือว่าขาดเหลืออีหยัง อยากได้อีหยัง ส่วนต่างๆที่นอกเหนือที่ว่าพ่อนกเพิ่นน่ะจัดให้เต็มๆอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่อันนี้ทางบ้านฮักของอ๊ะอายเอง เพิ่นอยากให้พี่น้อง เพิ่นอยากให้ เพิ่นมีความสุขที่เพิ่นได้ให้ค่ะ เพิ่นก็เลยจัดมาว่าน้องต้องการหยังตัดชุดให้ อยากได้ชุดใดตัดให้ อยากได้หยังดูแลซัพพอร์ตตลอด ให้เพราะว่าฮักค่ะ ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นค่ะ งดดราม่าอีหยังต่างๆทั้งสิ้น ฮักคือฮัก บ่มีคำบรรยายค่ะพี่น้อง นี่คือพลังรักจากบ้านฮักน้องอ๊ะอายตากลม เพิ่นมอบให้น้องอ๊ะอายบอสน้อยนะคะ ที่เพิ่นฮักค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ค่ะ ยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมาให้แฟนคลับ FC คนที่ชื่นชอบ คนที่ฮักได้เบิ่งได้ติดตามของมื้อนี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ